สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันนะคะที่อู่หรรษานะคะจะพาทุกท่านนะคะมาชมรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะถึงอู่เรียบร้อยค่ะคันนี้เป็นหัว อีซูซุเดก้าหัวแคปนะคะมาเป็นคัสซีนอกค่ะคัสซีตัวนี้มาเป็นหน้าเต็มนะคะยาวประมาณเกือบเจ็ดเมตรนะคะหน้าเต็มทั้งเส้นค่ะความยาวนะคะ เครื่องของคันนี้คือเครื่องหก เอช อี หนึ่งค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะคะเป็นเครื่องหกสูบธรรมดาปั๊มสายนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนที่มองหาเดก้านะคะ เดือนที่แล้วลูกค้ามองหามาถามหาเยอะนะคะวันนี้ทางอู่มีมาให้ชมหนึ่งคันค่ะยังโสดด้วยยังไม่มีเจ้าของนะคะแวะมาดูรถได้ค่ะที่อู่หรรษามาจับจองเลือกสีเลือกสเปคได้เลยค่ะคันนี้มาสภาพสวยนะคะ หัวสวยค่ะอะไรแต่งนอกทั้งคันของคันนี้มีแก้มกับกันชนนะคะกันชนนอกแท้ค่ะคันนี้สวยมากค่ะ อะไรแต่งมีกันชนกับแก้มมานะคะหัวสวยค่ะหน้าย้อยนะคะตัวนี้เป็นหัวสูงหน้าย้อยด้วยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูคอนโซลหน้าหัวเก๋งของคันนี้สภาพนอกคันนี้นะคะ โอ้เบ้าบันไดมาสวยนะคะมีชายล่างด้วยค่ะ อ่าสภาพนอกของคันนี้นะคะหัวเก๋งของคันนี้ อ่าเบาะยังดูสวยนะคะลายเบาะนอกค่ะ คอนโซลมาสภาพนี้เลยนะคะคันนี้เดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ แก้มแต่งนะคะตัวนี้ ปกติมันจะเป็นตัวเรียบเนาะ แต่อันนี้เป็นแก้มแต่งมาสวยค่ะแก้มนอก มีผ้าม่านมาด้วยนะคะเดี๋ยวทางอู่ก็จะถอดซักผ้าม่านให้นะคะ คอนโซลหน้าหัวเก๋งนะคะอีกข้างหนึ่ง อ่าคัสซีของคันนี้มาสวยค่ะเป็นคัสซีหน้าเต็มตลอดเส้นนะคะยาวประมาณเจ็ดเมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคัสซีกันก่อนทั้งรอบๆคันแล้วก็จะยกหัวให้ดูเครื่องยนต์นะคะ อ่าถังน้ำมันคันนี้มาเป็นถังหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรค่ะ สวยค่ะถังน้ำมันกลางๆไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะพอดีเลยค่ะตัวนี้ อ่า แหนบนอกมากับรถนะคะข้างละประมาณห้าตัวนะคะ เผาท้ายนะคะ ความยาวประมาณเจ็ดเมตรถึงคัสซีหน้าเต็มนะคะสวยตลอดเส้นเลยค่ะสำหรับคัสซีคันนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ อ่าถังลมของคันนี้มาเป็นถังนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวจะยกหัวนะคะให้ชมเครื่องยนต์ของคันนี้กันนะคะ อ่า ข้างใต้หัวเก๋งนะคะบุกันความร้อนของคันนี้มาสภาพนี้เลยค่ะ เป็นเครื่อง หก เอช อี หนึ่ง ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้านะคะสภาพเครื่องมาตัวนี้เป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากดูรถตัวจริงก็เชิญแวะมาเยี่ยมชมได้นะคะที่อู่หรรษาค่ะคันนี้ก็เพิ่งลงมาใหม่นะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามราคามาได้ค่ะคันนี้ทำเป็นดัมพร้อมใช้งานนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะพร้อมทะเบียนพร้อมแต่งค่ะ อ่าคัสซีอีกฝั่งนะคะสภาพนอกนะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ อ่าสำหรับลูกค้านะคะที่มองหาเดก้านะคะตัวนี้เป็นคัสซีนอกเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าค่ะ หก เอช อี หนึ่ง ลงมาใหม่จากทางอู่หรรษานะคะยังไม่มีลูกค้าด้วยค่ะถ้าใครสนใจอยากได้รุ่นนี้นะคะรับไปใช้งานก็โทรมาสอบถามได้นะคะหรือจะแวะมาเยี่ยมชมได้ที่อู่หรรษาเลยนะคะตัวนี้มาสวยค่ะถ้าใครสนใจนะคะราคาเริ่มต้นพร้อมใช้งานอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะพร้อมทะเบียนนะคะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะคะ สาม หก หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า นะคะทางอู่ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะแวะมาชมกันที่อู่ของเรากันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ทางอู่ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลาไปแล้วทุกท่านสวัสดีค่ะ